ค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้ จังหวัดต่อไปนี้รับมือต่อ พายุฤดูร้อน แรงได้อีก ฝนตกหนัก ลมกระโชกแรง ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ มาพบกันในช่วงค่ำของวันพุธที่ 29 มีนาคม 2566 คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามเส้นทางของฝน ที่ยังคงเกิดขึ้นในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ โดยจะมีพื้นที่เกิดพายุฤดูร้อน มีลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า และลูกเห็บตก อีกทั้งบริเวณพื้นที่ใดจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นหรือไม่ ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศของพ่อแม่พี่น้องมาว่าในวันนี้ มีฝนตกหนักเกิดขึ้นหลายแห่งหลายพื้นที่หลายจังหวัด ทั้งในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก รวมถึงภาคกลางด้วย ส่วนในบริเวณภาคเหนือพ่อแม่พี่น้องรายงานสภาพอากาศมาว่า มีฝุ่นละอองหมอกควัน PM 2.5 ส่งผลทำให้สภาพอากาศค่อนข้างขมุกขมัว ยากต่อการดำเนินชีวิต ซึ่งทางแอดมินก็ขอส่งกำลังใจ และขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณภาคเหนือ ดูแลรักษาสุขภาพ เมื่อต้องออกทำกิจกรรมกลางแจ้ง ขอให้สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา พร้อมทั้งให้เลือกใช้หน้ากากอนามัยที่สามารถป้องกันฝุ่นละอองและหมอกควัน PM 2.5 ได้ด้วย และในขณะที่ FC หลายๆท่านก็ส่งกำลังใจมาให้ทางเรารวมถึงพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เอาไว้ด้วยนะคะ ส่วนสภาพอากาศในบริเวณประเทศไทยของเราในช่วงค่ำวันนี้ ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นได้บางแห่ง ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ซึ่งหลังจากนั้นกลุ่มฝนจะเริ่มเบาบางลง และจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นอีกในวันพรุ่งนี้ ถึงแม้ว่ามวลอากาศเย็นที่เคยปกคลุมบริเวณประเทศไทยเรานั้นจะอ่อนกำลังลง ซึ่งจากโมเดลจะเห็นได้ว่าเส้นไอโซบาร์ที่เคยปกคลุมอยู่ในบริเวณประเทศไทยของเราได้เคลื่อนตัวออกไปแล้วในวันพรุ่งนี้ แต่กลับมีเส้นของหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมแทน จึงทำให้ในวันพรุ่งนี้ช่วงกลางวันหลายพื้นที่ยังคงมีสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด และมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดเข้าหาบริเวณประเทศไทยยังคงหอบนำความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบน จึงส่งผลทำให้ในวันพรุ่งนี้บริเวณดังกล่าวจะมีพายุฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่ง รวมถึงยังคงมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ จากลักษณะดังกล่าวนี้เอง ทางกรมอุตุนิยมวิทยาจึงได้คาดหมายเอาไว้ว่า ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 18-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 38-40 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ภาคกลาง อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระบุรี ราชบุรี และนครปฐม อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-38 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีเมฆบางส่วน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-36 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศร้อน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังอ่อน โดยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร จากแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าว จะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด และสภาพอากาศยังคงแปรปรวน โดยอาจมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นบางพื้นที่ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ พร้อมทั้งขอให้ทุกท่านติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่อง หากมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร แอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียด มาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีค่ะ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน โดยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ